มีเยอะมากนะครับ เขามาแล้วบอกว่าพี่ ผมอยากจะมาทำงานกับพี่ ผมบอกแล้วทำไมถึงมาทำงานเขาบอกเขารู้สึกอยากจะทดแทนในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไป เขามาทำตรงนี้เหมือนเขาได้อุทิศส่วนที่เขาทำผิดพลาดไปนั้นเป็นการไถ่โทษ น้องบางคนเลือกพรรคบางพรรคที่เป็นฝ่ายรัฐบาลตอนนี้ น้องบางคนไม่เคยไปเลือกตั้งเลย แล้วบอกว่าผมปฏิเสธจะไปเลือกตั้งแต่ผมรู้สึกผิด ผมก็เลยต้องมาทำตรงนี้ ครับสวัสดีครับผมปิยรัฐ จงเทพหรือโตโต้นะครับปัจจุบัน ทำงานอยู่ที่มวลชนอาสาแล้วก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับช่วยน้องๆในการ ทำการชุมนุมครับ มันเป็นระบบที่ไม่เคยมีโมเดลที่ไหนแม้กระทั่งในโลกนี้ เราเรียนรู้จากการลองผิดลองถูกในการทำงานการเมืองในภาคสนามประสบการณ์ของผม10 ปีตั้งแต่ปี 52 53 มาในสมัยยังเป็นนักศึกษาจนกระทั่งเรียนจบมาทำงานทำการแล้วระบบของเราง่ายๆครับคือระบบของการทำงานอย่างเป็นระบบสายระบบหน่วยแต่ละหน่วยมีส่วนรับผิดชอบแตกต่างกันไปแต่ทั้งหน่วยทุกหน่วยนั้นจะต้องขึ้นตรงกับ กองบก.ที่เราเรียกว่ากองบก.มันคือสายบังคับบัญชานะครับหรือกองบัญชาการของเรามันอาจฟังดูน่ากลัวแต่ว่าของเราคือทำงานเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยและปราศจากอาวุธอย่างแท้จริงนะครับจะไม่มีการใช้ความรุนแรงจะไม่มีการใช้ hate speech หรือการใช้คำพูดด่าทอทะเลาะวิวาทจะใช้ความเป็นสุภาพจะใช้ความเป็นมีมารยาทต่อกันและที่สำคัญคือดูแลพี่น้องประชาชนดุจญาติพี่น้องเรา
ส่วนใหญ่หน้าที่หลักๆก็คือจะอยู่กับผู้ชุมนุม
คืออย่างพวกผมออกมาเนี่ย มันเป็นการออกมาปกป้องน้องๆนักศึกษา เพราะว่าน้องๆนักศึกษาส่วนใหญ่มันเป็นนักศึกษาและเป็นประชาชนมือเปล่ากัน พวกผมก็ไม่ได้มีอาวุธมีอะไร แต่พวกผมก็ยังเป็นผู้ใหญ่ เป็นมวลชนอาสาที่เป็นผู้ใหญ่เพื่อออกมาปกป้องน้องๆได้ครับ
เราก็พยายาม ช่วยกันควบคุมครับสถานการณ์ให้มันอยู่ในความสงบให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็ทางเราเนี่ยจะงดใช้ความรุนแรงนะฮะแล้วก็ให้การชุมนุมเนี่ยเป็นไปโดยการสันติครับ
ถ้าเหตุการณ์รุนแรงทางเราเป็นมือเปล่าเราไม่สู้อยู่แล้ว ไม่ให้ประชาชนปะทะกันอยู่แล้วครับ ทางผู้นำของเราก็ใช้การวิธีเจรจากับผู้นำฝ่ายนู้น ถ้ายอมฟังกันก็โอเคก็จัดกิจกรรมต่อไป แต่ถ้าไม่ยอมฟังกันก็คงต้องเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ ถ้าเขาเข้ามานะครับ ผมคงไม่เคลื่อนไปชนกับเขา ถ้าเขาไม่เคลื่อนเข้ามาหาเราเอง
ไม่กลัวค่ะก็เราคิดว่ามันอาจจะมีบ้างอยู่แล้ว แต่คิดว่าถ้าเราไม่ออกมาทำแล้วใครจะออกมา
ผมนิยามการต่อสู้ครั้งนี้ว่าเป็นการต่อสู้ ของสิ่งใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งเก่า สิ่งใหม่ของผมผมจะไม่ใช้คำว่าคนรุ่นใหม่สังเกตใช่ไหมครับ เพราะว่าสิ่งใหม่ไม่ได้แปลว่าคนรุ่นใหม่นะครับ สิ่งใหม่คือคนที่มีความคิดใหม่ๆ คนที่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม แต่ที่มันดูล้าหลังดูเก่าโทรม ดูว่าอยากจะปรับปรุง แก้ไข เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น การต่อสู้ครั้งนี้มันเลยผนวกระหว่างคนรุ่นใหม่ กับคนรุ่นที่มาก่อน แต่มีความคิดใหม่ๆ และมองว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นสัจธรรมของโลกใบนี้ครับ ไม่มีอะไรยืนยงถาวรได้ สิ่งเก่าต้องทดแทนด้วยสิ่งใหม่เสมอ นั่นคือสัจธรรมของโลก ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะต้องเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับ